ครับผมจะส่องเชื้อ ทายาทดำปตทนะครับ แม่นี้เป็นแม่ลูกสาววิกซีนะครับ ลูกสาววิกซี045นะครับ คลิปปีก045ไข่ได้12ฟองนะครับ จะส่องว่ามีเชื้อกี่ใบ มีเชื้อ 1 3ใบที่4มีเชื้อ ใบที่5ก็มีเชื้อ ใบที่6ก็มี ใบที่7มี8มี นี่ครับถ้ามันไม่มีเชื้อมันจะเป็นอย่างนี้ครับลักษณะ สอง ไม่มีสุญญากาศ ไม่มีเส้นเลือด ส่องไปนี่เว้าเลยครับ นี่คือไม่มีเชื้อ ฟักยังไงก็ไม่ออกครับ ฟักยังไงก็ไม่ออกครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะมาร์กไว้นะครับถ้าเกิดไข่ตัวนี้ออกแล้วจะมาลองดูกันว่าใบนี้จะออกหรือไม่ออกผมจะกากบาทไว้คือเสีย เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าถ้าเพื่อนเขาออกหมด ใบนี้จะออกไหม นี่คือเสียนะครับไม่มีเชื้อ12 ฟองมีเชื้อ11 ฟองครับใบนี้คือไม่มีเชื้อนะครับ ทิ้งเลยก็ได้หรือว่าแต่ผมจะเอาไว้ในนี้แล้วครับ ว่า มันจะออก หรือไม่ออก จริงไหม ครับผมจะมาส่องเชื้อของทายาทดำปตทนะครับ แม่นี่คือลูกสาวยอดมงคลค่าตัว5 ล้านนะครับ นี่คือเทามงคลนะครับ ไข่ได้11 ฟองนะครับ วันนี้จะส่องเชื้อว่ามีเชื้อกี่ฟองนะครับ ใบแรกมีเชื้อ ก็จะ ฟองไหนไม่มีเชื้อก็จะเก็บออกนะครับ ลดปริมาณ ให้มันฟักสะดวก ยิ่งขึ้นอ่ะ นี่ครับ มองเห็นไหมคุณเส้นเลือด นี่ครับถ้ามีเชื้อนี่จะ เห็นเส้นเลือดเลย สุญญากาศ เห็นปะนี่ชัดเจนนะครับนี่ มีเชื้อนี่เส้นเลือดวิ่ง สีแดงๆวิ่งนี่เห็นไหม โอ้โหนี่ ให้ได้สัก7 วันหรือว่า10 วันประมาณ7 ถึง 10 วันนะครับมาส่องดูมันจะเห็นชัด ให้มันกกได้ประมาณ7 ถึง 10 วัน ฟองไหนไม่มีเชื้อมันจะ ส่องไฟทะลุเลยครับไม่มีสุญญากาศ ไม่มีเส้นเลือดวิ่ง คืออย่างนั้นทิ้งให้เลยโอ้นี่ เส้นเลือดวิ่งเจียวเลย มีเชื้อหมดเลย11 ฟองนะครับ มีเชื้อทั้ง11 ฟองเลยนะครับ ดำปตทเทามงคล ครับวันนี้ผมจะมาส่องเชื้อนะครับว่า ไข่มีกี่เชื้อกี่ใบนะครับ ตัวนี้คือทายาทดำปตท แม่ดำใหญ่นะครับทายาทเหลืองใหญ่ ของ ปตการนะครับ ไข่ได้9 ฟองนะครับ เอาโทรศัพท์ถือ ฟองที่หนึ่ง มีเชื้อ ถ้ามีเชื้อมันจะมีเส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดวิ่ง แดงๆวิ่ง นี่ไงฟองอากาศครับ นี่คือมีเชื้อ ถ้าไม่มีเชื้อมันจะ มองทะลุเลยครับ ก็มีเชื้อ มีเชื้อ โอ้ตัวนี้ชัดมีเชื้อแล้ว ฟองไหนไม่มีเชื้อผมจะเก็บทิ้งนะครับ เดี๋ยวมันจะพาตัวอื่นเสียนะครับ เดี๋ยวจะพาตัวอื่นเน่า แล้วก็ให้แม่มันกกสบายได้ด้วยครับ โอ้มีเชื้อหมดเลย9 ฟองมีเชื้อหมดทุกฟองเลยนะครับ นี่คือทายาทดำปตทกับแม่ดำใหญ่นะครับ แม่เขา ออกไปหากินนะครับ โอเค